ตลอดหลายปีที่ผ่านมาปัญหาการใช้ที่ดินสปก.ไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ยังคงเป็นโจทย์ใหญ่ของภาครัฐ บางพื้นที่ถูกบุกรุกครอบครองโดยไม่ได้สิทธิ์ ขณะที่หลายแห่งถูกทิ้งร้างไม่เกิดประโยชน์ต่อเกษตรกรผู้มีสิทธิ์ตัวจริง เพื่อแก้ไขปัญหานี้อย่างเป็นระบบและทำให้ทุกตารางนิ้วของพื้นที่ปฏิรูปที่ดินเกิดประโยชน์สูงสุด ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เรียกประชุมคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือคปก.ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมผู้บริหารและผู้แทนเกษตรกรจากทั่วประเทศ การประชุมครั้งนี้มุ่งพิจารณาการขออนุญาตใช้ประโยชน์ที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดินให้สอดคล้องกับภารกิจของหน่วยงานรัฐและเอกชนที่จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนในพื้นที่ ที่ประชุมมีมติเห็นชอบให้อนุญาตใช้พื้นที่ในเขตปฏิรูปที่ดินเพื่อดำเนินกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะเช่นกิจการระบบโครงข่ายพลังงานของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและการติดตั้งเสาสัญญาณโทรศัพท์มือถือของเอกชนเพื่อให้ประชาชนในชนบทเข้าถึงการสื่อสารได้ทั่วถึงรวมถึงการจัดตั้งศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อเพิ่มศักยภาพศูนย์ข้าวชุมชน ทั้งหมดอยู่ภายใต้กฎกระทรวงว่าด้วยหลักเกณฑ์การขอใช้ประโยชน์ที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดิน พศสองพันห้าร้อยหกสิบ โดยยึดแนวทางที่โปร่งใสตรวจสอบได้และไม่กระทบต่อสิ่งแวดล้อม
นอกจากนั้นในเรื่องของการใช้พื้นที่ของภาครัฐวิสาหกิจหรือเอกชนที่ใช้พื้นที่สปก.ในการ ทำประโยชน์ขององค์กรเขา ซึ่งที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นบริษัทใดก็ตามนะครับ ยังใช้พื้นที่ฟรีอยู่ไม่เสียเงินให้กับ กองทุนสปก.ซึ่งในเวลานี้อนุมัติหลักการในการจัดเก็บตามหลักการของที่เราวางกรอบไว้แล้ว บางบริษัทนะครับที่รัฐวิสาหกิจบางประเภทนะครับที่ติดหนี้อยู่เราอยู่ประมาณหลักหลักหมื่นล้านเนี่ยเราก็จะได้มีรายได้ขึ้นมานะครับ บริษัทใหญ่ๆ สองสาม บริษัทรวมกันแล้ว เราจะมีรายได้เข้ามาในกองทุนเนี่ยปีหนึ่งมหาศาล อันนี้ก็ อนุมัติแล้วก็ไปดำเนินการในเร่งด่วน
นอกจากนี้ร้อยเอกธรรมนัสยังมอบหมายให้สปก.เร่งสำรวจพื้นที่ทั่วประเทศหากพบการครอบครองไม่ถูกต้องให้ดำเนินการตามระเบียบทันทีเพื่อคืนสิทธิ์ให้เกษตรกรที่สมควรได้รับจริงพร้อมเดินหน้าแนวทางลดต้นทุนการผลิตและเตรียมหารือกับกระทรวงพาณิชย์เพื่อบูรณาการหาตลาดรองรับผลผลิตถือเป็นอีกหนึ่งนโยบายเร่งด่วนที่มุ่งให้เกษตรกรอยู่ได้ที่ดินเกิดประโยชน์จากพื้นที่ที่เคยเป็นปัญหาสู่แนวทางการบริหารจัดการอย่างยั่งยืนการใช้ประโยชน์ที่ดินสปก.อย่างถูกต้องจึงไม่ใช่แค่เรื่องของเอกสารสิทธิ์แต่คือรากฐานของชีวิตเกษตรกรไทยในวันข้างหน้า